สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามแลงๆพี่น้อง มันก็มาแต่บ้านปัง มาผัดดวงดีพี่น้องเอ๋ย
มาถึกยาม
มาถึกยามเนาะ
มา มาพี่น้อง
ดวงดี ดวงดีพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้อง
สบายดี
ลูกสาวผมคือสบายดี
หนูน้อยสบายดีปะลุงนะลูก นบมือนำลูก สบายดีไหมลูก โอเค อุ้ย คือกิ้งแท้ กิ้งแท้
เข้ามาลูก เข้ามา
จัดบ่าว จัด จัด จัด
กล้องตั้งลูก
ดวงดีพี่น้องเอ้ย มามืดมื้อนี้ ขนข้าวขนน้ำจนมืด ทีมงานเฮาก็เมือซอย เฮาก็มา สิเพิ่นก็มาแล้วก็ บ่ทันได้เมือฮอดเฮือนซ้ำ จัด
ทั้งนี้เมือฮอดแล้วตัดข้าวได้ไฮ่หนึ่ง
ฮะ ตัดข้าวได้ไฮ่หนึ่ง ปาดโธ่
ขึ้นแต่นาหน้า เออ ขึ้นแต่ตัดข้าวซิ่งเลย
ปาดโธ่ จวดจากเลยตัวนี้
ยังบ่ทันได้เมือ เดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวสิไปเผาอันควายออกลูกว่าซั่น น้องควาย
น้องมินอิ่มแล้วบ่ลูกหล่ะ
เฮ้ย มาหนึ่งมันเอามากินอีก
เอาโคมให้ เอาโคมให้ร้านใส่โคมนะ กิน
เนี่ย
คันว่าน้องมินอิ่มกับไปเผา อิ่ม อิ่มนะ
เออ ถ่ายมันอันนั้น
ตักหมูดิบมาเลย
ผู้ไปนั่งทางนู้นผู้
บ้า มันกูนเป็นคนต้ม
บ่แล้วตัวดิบนะมันมีตัว
เดี๋ยว
เอามาจะไปต้มใหม่ๆค่ะ ใส่หม้อมา
อันนั้นน่ะ
งานนี่เอาลงนี่จะ
ข้าวเดียว
ตักใส่ก่อน อันนี้ เอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
ทั้งกินทั้งสบายดีบ่นั่นนี่ กินตีนควายบ่
กินตีนควาย มาลูก อิ่มแล้วจ้ะ
ใหม่ เจอกับเด็กใหม่กับไป
มันจะกล้านี่เนาะ
เดี๋ยวเสื้อออก
เนื้อจะหาสู่ตายว่ะ
บอกเด็กเก่าไป
มันฮ้อน
ไอ้มีกับแกบ่เป็นได้บ่ ไอ้แม่เขาบ่เคยได้เอื้อย
แกยังแกตีนกล้วยนะ
ตีนควาย บ่เด็กใหม่ห่วย บ่ย่านว่าเขาควายมาเฮ็ดโลด
ไป น้องลุง
บ่
เอาผักมาดู
บ่เด็กใหม่
มีเด็กใหม่มาอีก ห่วย คือกระโดดให้เฮ้ย
อ้าว
มาทางไหนเฮ้ย
บ้านเดียวกันนี่แหละ
มาบอกนี่
ต้องให้ซาจอยเสกเบิ่งผู้บ่าวหรือว่าผู้บ่าวกันนะ
เสี่ยวอีกแล้วตา อู้ มึงอย่าคนมาได้เสี่ยวตาเอ้ย โพดโพดแล้วมึง
เสี่ยวหลาย เออ
เฮ้ย ได้มาใหม่บ่ ขอซิมหน่อยเด้อ
เสี่ยวตั้งแต่ยังน้อย
ขอซิมหน่อยวะ
เฮ้ย มื้อพาเสี่ยวไปเปิดงานเลยตา มื้อพาเสี่ยวไปเปิดงาน
มาเด้อพี่น้อง
อยู่ไสกันมาทำ
หน้าปาก
ตรงนี้
ทางเบิ่งกันสถานการณ์
กินปลาหมึกแล้วก็ไปบอกไปแล้วนะไม่บาดกู
ยังนะ
สถานการณ์บอก
เจ้าบ่อยากเลย
เบิ่งเด้อ เพราะว่ามื้ออื่นกรมอุตุว่าฝนสิตก
ห่วย
ก็มึงทุกทางไหนเลยนี่
กลมใด
ตามมามี
เองบ่ฮะ
กรมคิดเอง
วุ้นเส้นวุ้นเส้นอะไรบ่
เราจะไปเอาบ่วงลงมาเด้อ
เอาน้ำแข็งมาดู
คนละโหดไปเนาะ
อืม
ไว้อยู่นั่นอยู่เว้ย
ถือเครื่องแบบน้ำพูดเลย
เสิร์ฟน้ำแข็งไปเด้อทางนี้เด้อ น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
บ่อมต้องขึ้นไปนะพ่อใหญ่แล้วเราอยู่ในเฮือนบ่ไม่อยู่หลุม
ยังในเทิงน่ะปะเด็ดนั่งอยู่กับปะจริง
ไอ้มืดเด้
ยังเดาว่า
ลูกพี่มันนี่กินอยู่นี่
จริงมาแล้ว
บอกว่ามัน
น้องบ่กินน้องบ่มีเนาะ
แม่นี่
บ่กินซ้
ลวกมาให้แม่ติ้งกินได้ลูกล่ะ มึงก็แพงแม่ติ้งได้กินของแซ่บต้องไหวมันได้
ผู้ขากร้านใส่เด็ดผักนี่เด้ โคตรอันนี้รอ
เอาหักเอาข้างหน้ามันเด็ดหักเอา
บอกว่าเด็ดเด็ดเด็ดมันไม่เด็ดเลย ไป หืม ไปเก็บผัก
ำเลยปรุงหม้อเลย
หมดนะ
ปรุงละ
ต้มไว้มันเอาออก
เอาเจ้ามัน
หนูคือว่ายังแท้อันผมเราแม่นแต่บ้านตินี่
นั่งลงนั่งลง
น้องแคน
กินบ่เบิดหรือว่าจังได๋บ่แซ่บบ่
อาบน้ำแล้วเฮ้ยเจียว
บ่แซ่บก็ก้นครบสิ
หมายคือใส่สูทเหียนแท้
ลูกมันนี่มันต้องกินหอมนอกดอก น้องเจ้าแห่งก็ได้กินก่อนเจ้า
แป๊บซี่เออโคกมาดูเนี่ย เรียบร้อย
ปรุงเลย
ดูนะ
ต้องทายหมอ
สิไปต้ม
เผ็ดดิ
ต้มนี่เนาะ
นี่ไอ้สมองไปต้ม
ปั่นมาลงเขา
เฮ้ยเป็นที่น้อยตัดสมอยไหนไปต้มอีนอกเฮ้ย เออเอาสีหมูใส่
ไข่มีบ่
กับผักนี้
ตักเจ้าแล้วมันเสร็จมันอยู่ในนี้มันก็เละตุ้มเป๊ะแล้วตักออก
เนี่ยบ่เคยกล้าโลด
ไว้ก็มานี่มา
รอบนี้วุ้นเส้นแล้วก่อนเบามีเพิ่นว่าพี่น้อง รอบหน้าสิจัดหมูให้เพิ่นว่า
แต่สงสารน้องเคยกูเนาะไปอยู่รถยากว่ะ ตายเลยตลาดกันบ่แล
บ่ได้มีเลย
เนี่ยมาอยู่พิสดารเลย ที่หน้าบ้านอยู่
โอเค
ใจหลาย
ผักใส่แล้ววะ
เอามาโลดยุบหนึ่ง
ผักยุบมันยุบหนึง
ๆมากินมื้อบ่ลูก
ปลาหมึกยุบหนึ่งหมูยุบหนึ่ง
ต้มไรเตอบ่เอออีก แซ่บบ่หนูไอ้หนูไอ้หนูแซ่บบ่
น้ำแข็งมือซ้าย
เจ๊เจาะ
น้ำแข็งเด้อ
จอกมันต้นน้ำตาล เอาไหม ไม่จอก
ขนาดนัว
ปลาที่อยู่ไกลไอ้ลูกเอ้ยเอาจอกมาให้น้องให้ทิ้งเขียวๆน่ะ
ไป 5 4 3 2 1
Action.
อ้าวมีจี สิบึ้มกับบ่บึ้ม
พ้องไอ้พ่นขึ้น
เนาะนึกว่าควันกุ้ม
บ่ตะกี้เนี่ยอร่อยอยู่บ่อันขนมต้มยำนะ
เช็ดใส่ช่วยกี้
สุก
มีอยู่
จ้า
เอ้ยวุ้นเส้น
ใครจะเอามา
นี่นะในตรงกลางพอซินมันน่ะ
เดียว ร้านซื้อมาสั่ง เพื่อว่า
เอาบ่
ระวังเหนื่อยนะ
โอ้ยจะเป็นสบายเนาะล้านๆนี่ ไอ้ลูกนี่กูรู้สึกว่าเดจ้างไปลายรอบไปแล้ว
<laughs>
กูนั่งซ้อม
เฮ้ย ขู่ซะจ่อย
อ่ะ เนื้อให้
ลุกไล่
ลุงก็บอกลุงจีบ่ค่อยได้กิน
ขอบคุณค่ะ
เออ
ว่าไม่รู้
ว่าไม่ลูกหล่ะ
ว่าแม่ลูก
เอาบ่ค่อยได้กินลุงเอ้ย
ดู
เอาพอได้กินลุงเอ้ย
โอ้ยจ่อยเอ้ย
ออกมาจากศูนย์นี่ไปอยู่ศูนย์
เสียงอันเดียวกันเลยอีจ่อยบ้านว่า
มันคืออ้วนว่ะมาจากศูนย์
นี่ไปนอนกับกิน
มีแต่นอนกับกิน
มันสบาย
จะเป็นถ้วยจ่อยคือเหรอ
โอ้ย เขามาโทรมาหาลุง ลุงมาส่งเนื้อกินเขาได้นี่
อ๋อคิดไม่ได้นะ
ไปเบิ่งหมอตัวเนาะ
นะตามใจเลย
มีไรหมอเลย
มึงไปเนี่ย
เอาไปตักตักอะไรนะตักเบิร์ดแล้วก็จะลงสุกนะ
มันสุกแล้วเฮ้ย
สุกแล้ว
แล้ว ผักฉัน กินผักเยอะ
แอน
ตั้งให้พอซินหน่อยร้อย
น้องแคนกินแต่โอ้กูเลยคงไม่ได้เบิ่งลูกกูเลย
นี่เออนี่มัน
ผักอย่างเดียว
จะเบิ่งกิน
ตั้งให้พอกินกัน
แค่น้อย
ขามาเอาลุงตักให้เลย
แล้วลูก ไปใหม่ก่อนไปใหม่ก่อนไปเล่นเล่นกันไปท้องบกจะมากินใหม่
เขามากินลุงตักให้เรา
หอนไปหอนมากนะ ไอ้มิดกูเลยย่านบนโลกนะลงเหยียบอยู่มันอิ่มแห้งแล้วเนี่ย คือว่านั่งข้างนอกมันต่อยข้างในเลย
ตอนนี้ได้
ย่ามันเผากล้วยอยู่นี่น้องกล้วยอยู่
แห้งนางตากะหยอด
นั่งตาไก่หอน
นอน
พักลงอีกดู กำพักลง
เกี่ยวเขาแล้วนะอันบาต้าที่เป็นซัพพอร์ตป้าบ่เนาะสัก3 โลเนาะ
สาธุขอให้ผู้ใหญ่ใจดีแม่ร้านจิจัด
นี่
ไอ้ตาอาศัยผู้ใหญ่ใจดีคือกัน
เลย
ไอ้มิดนี่ต้องซัพพอร์ตผู้หญิงนี่ซัพพอร์ตอยู่นี่ไอ้มิดนี่ มาเติมเงินมากะซัพพอร์ตแต่ผู้หญิง
เลี้ยง
เอาเนี่ยสิขายให้ลุงของซัพพอร์ตเอา
สาธุใช่ไหม สาธุพ่อมี
เอ้ย
ใจดีซัพพอร์ตเฮาก่อน
เสียง กินยังเจ้าละหนู อันแล้ว โอ้ยคนหัวยังเว้ย มาเลยมาเลยอย่าไปเด้อ
แกกินอะไรเลยมันเหี่ยวจะมานอน
โอ้โหมันแห้งปับ
นอน
ต้นเหลี่ยมกระเบื้อง
ก่อนจะนอนลากไปเหนียวก่อน
แต่ผมแต่เช้านี่
เฮ้ยวันนี้ว่าทำไมว่ากินข้าวอีวีมากก็อยากเงินอีกแล้วไปอ่ะแต่จะคงหัดใจ
มาละ
หิวเข่าพี่น้อง
เดี๋ยว
ไอ้โยงเอาขามาติดสิลูก
ตอนนี้มันกำลังเริ่มจ่อยแล้วอันกับ3 ปีที่แล้วเออ2 ปีที่แล้วเนาะ
อืม
จ่อยเสือลายเลยเสือตัวนี้แล้ว
หมอนี่ไปเคลื่อนค่ำแล้ว เริ่มขึ้นมาเยอะแล้ว
โอ้ย
อิ่ม
นอน
พาไปกันยัง
นอนบตีคนนี้
ไปทางล่างไอ้ตาก็ได้
พอเขามาโทรหาครับ
ไอ้ตาไปแน่จ้ะ
โอเค
พอมาเอาเงินแล้วก็เมื่อละ
ไปไหมอะไรนั่นน่ะระวังล้มคอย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 
อยากกินข้าว
ยังบ่ทันกู้ป่ะ ยังบ่ทัน เนาะยังกู้บาทเดียวปั่นเลย
ไอ้ก่อหลักเขาไปขายนะมิด เอาจากข่าวสอบหนึ่งเพลงส่วนสองไปได้หลักไปขาย
ไม่ใช่
เพิ่นแจ้เพิ่นจากจะได้เลย ร้านไปเก็บเนาะ
อืม
รู้ว่าเพิ่นจากจะได้
มันหลุดลง
แค่อิ่มแล้ว
ตอนแรกไปเก็บไปเต็มจอ
อิ่มแล้วกินบ่ลงเลยเดี๋ยวหน่อยจะกินใหม่ลูก
แล้ว
อย่าเห็ดคือบุหมี่นะเฮ้ย
เส้นอืดอยู่บ่ได้บ่ท้องท้อง
จะว่าหายอัน
ลูกท้อง
เพื่อนเลย
ท้องท้องบ่
เอาให้น้องออนได้ไหมครับ
ตากล้องหิวเลยเด้อเฮ้ย
เรือบ่ เรือเขาล่างเขามาเจ้า แต่หลายๆพี่น้องทุกคนที่ติดตาม พอกันกินนาพี่น้อง
บอกดังๆเดี๋ยว
ดังแน่
ยืน
แล้วมันจะไปหาอยู่กับไอ้ลุงซะ
ขอบคุณจ้า
ฝากกดติดตามช่องบ่าวต้าในเด้อปลาลูกติดตามและรับชม
ช่องประเทศน้ำ ไม่ได้ไปขอเงินบนไปซื้อนมนะ
เอา